เราไปดูไปดูเรื่องชาวบ้านเขามากไปดูภายนอกมากไปแต่กลับไม่กลับมาดูใจตัวเองไม่มาดูเรื่องของตัวของเรา ทั้งๆจิตก็อยู่กับที่เราแต่เราก็ไปออกนอกจิตเราแล้วก็ไปเที่ยวรับรู้เรื่องอื่น อย่างนี้เป็นต้น ไปรู้เรื่องนั้นไปรู้เรื่องนี้รู้มาแล้วก็เนี่ยก็มาทำให้ใจของเราเป็นยังไงชอบใจ แล้วก็ทำให้ใจของเราไม่ชอบใจ ถ้าเธอไม่รู้อะไรข้างนอกเนี่ยเรื่องอารมณ์ชอบใจไม่ชอบใจมันก็ไม่ไม่มากวนไม่ทำให้จิตของเธอต้องเป็นแบบนี้แน่ เหมือนคนในบ้านเธอ แล้วเขาเขาก็ไม่ค่อยออกไปไหนยังอยู่ในบ้านแต่เธอเป็นคนซุกซนมากชอบออกเที่ยวนอกบ้าน ถ้าเธอกลับมาบ้านแล้วเธอก็ไม่มามามาคุยกับคนที่เขาชอบอยู่ในบ้านคนอยู่ในบ้านเขาก็ไม่มีเรื่องอารมณ์พอใจหรือไม่พอใจอะไรกับเรื่องนอกบ้าน ถูกไหมล่ะมันก็ไม่มีเขาไม่รู้อะไรนี่ แต่พอจะคุยเขาฟังสักหน่อยนะเฮ้ยข้างนอกเป็นอย่างนั้นว่าข้างนอกเป็นอย่างนี้ว่าเอามารู้ซะแล้วนี่ จะทนอยู่ได้ยังไงล่ะมึงพากูไปหน่อยสิ เอาก็ไปเนี่ยมาล่ะเนี่ยไปก็ไม่ชอบใจบ้างไม่ชอบใจบ้าง ทั้งๆที่มันไม่ควรจะมีเรื่องเหล่านี้ให้ให้ใจมันเกิดอะไรก็ได้ อุปมาอย่างนี้นะ นั้นความวุ่นวายในใจของเราไม่ได้มีจากเรื่องของใครแล้วเรานั่นแหละรู้ชอบไปรู้ ชอบอยากรู้ แต่เรื่องที่ควรรู้คือเรื่องรู้ความคิดเนี่ยความที่จิตของเรามันมีความชั่วอะไรไอ้นี้ไม่ค่อยอยากรู้ เวลาครูบาอาจารย์ที่ท่าน ชอบเด็ดเดี่ยวในการปฏิบัติอย่างพระที่ท่านอยู่ ในสายพระป่า ท่านก็เน้นแค่นี้ เน้นเรื่องดูใจเน้นเรื่องภาวนาให้ใจสงบแล้วก็ดูความชั่วในใจเริ่มพิจารณาในสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวเราก็ไม่เน้นอะไร ต่างองค์ก็ต่างเอาเถอะไปฟันฝ่าเอา ไปเดินธุดงค์ก็ดูไปเดินธุดงค์ก็เพื่อไปดูใจตัวเองว่าใจเวลามันทรมานเจอเรื่องทรมานใจมีความยินดีใจยังมีความยินร้ายไหม ใจยังมีความหวาดกลัวอะไรหรือเปล่าถ้ากลัวแสดงว่าเราไม่ชอบ ถ้าไปเจอของชอบใจเราก็หลงไหม ในป่าบางทีอาจจะมีเสียงดนตรีไพเราะเสียงเสียงแล้วอาจจะเจอ สาวในป่าเขาเข้ามาใส่บาตรอย่างนี้ก็แต่งตัวพริ้งมาอย่างนี้มาสีสันวันนั้นนี่ตามสเปคเราทันทีแล้วก็โอ้ป่านี้ทำไมมันสวยจังวะเฮ้ย อย่างหลวงพ่อเล่าให้ฟังก็อย่างนี้แล้วธุดงค์มันมีไง เทวดาเขาลองใจบ้างมันก็มีเสียงบ้างเอารูปบ้างเอาของไม่ชอบใจมากระทบเราบ้างหรือทำให้เราต้องไม่มีอาหารการกินเลย อยู่ด้วยความลำบากร้อนบ้างหนาวบ้างสัตว์ร้ายบ้าง ก็ต้องมาเฝ้าดูใจตัวเองว่า เรายึดถือสิ่งข้างนอก ก็รู้เรื่องข้างนอกมากไปกว่ารู้เรื่องข้างใน พอรู้นั่นมีไอ้นั่นรู้มันจะเป็นอย่างนี้รู้ว่าตรงเนี้ยผีดุรู้ตรงเนี้ยมันจะมีไอ้งูมันจะมีสัตว์ พอรู้มากๆเขาทำไงกลัวสิ ใจเราก็กลัวแทนจะรู้รู้ว่าใจเราควรจะนิ่งสงบภาวนา เราควรรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรหรอกในความเป็นจริงมันมีอะไรไม่เที่ยงมีแต่ความไม่เที่ยง สุดท้ายก็หมดสิ้นไปให้มันรู้ในใจของเราอย่างนี้สิ แล้วเธอจะไปเผชิญอะไรก็ได้เพราะเรารู้เรื่องที่ใจเราแบบนี้เราไม่กลัว แต่ถ้าเรารู้แต่ข้างนอกเราไม่รู้ว่าข้างในใจเราเป็นยังไง มันก็เกิดความยินดียินร้ายกลัวได้ ถูกไหมล่ะมันเป็นอย่างนั้น เราไม่คุ้นเคยกับการที่เราจะดูเรื่อง ของเราเราเคยแต่ไป ดูเรื่องของชาวบ้าน เห็นจริยาชาวบ้านเราก็เอาละชอบใจเขาไม่ชอบใจเขา เห็นอะไรสวยหน่อยเราก็ชอบใจเห็นอะไรไม่สวยหน่อยไม่ถูกใจแล้วก็ไม่ชอบใจ มันไปเพราะมันอย่างนี้ ก็เรียกว่าอายตนะเวลามันตามันเห็นกระทบ อายตนะมันก็เลยเกิดความไม่ชอบใจชอบใจไม่ชอบใจมันก็เกิดขึ้นมาในอารมณ์จิตเรา ทีนี้มันเกิดแล้วเราจะไปละมันยังไงล่ะ มันละยากกว่าการที่เราไม่เอาความ เรื่องร่วงรู้ไปยุ่งข้างนอกเสียดีกว่า ไม่ไปเสียดีกว่า แล้วก็อยู่แต่ภายใน สิ่งที่เป็นความจริงที่พระพุทธเจ้าสอนอย่างเดียวว่าโลกนี้ไม่มีอะไรมีแต่ความเป็นอนิจจัง โลกนี้ไม่มีอะไรน่ายึดถือหรอกนะมันก็ตายกันหมดสิ้นสิ้นกันหมดมีแต่ความว่างเปล่า ที่เหลือจะเหลืออะไรเล่าก็เหลือแต่จิตเรานี่แหละนั้นเราจะพอใจอย่างนี้อีกเรื่องเราก็ไม่พอใจใจเอาเถอะก็วนวนอยู่ในนี้ในใจเราตรงนี้ วนว่าความดีที่เรากำลังมีอยู่ในใจเราคือมีพระรัตนะเป็นที่พึ่งของเราเราปลอดภัยแล้วว่า อย่างน้อยเรามีพระพุทธเจ้าช่วยให้เราตายเราก็ยังได้ไปสวรรค์ว่ะอย่างน้อยนะเอาในใจเราเป็นอย่างนี้ยังนึกถึงพระพุทธเจ้า ยังนึกถึงสิ่งที่พระองค์ทรงสั่งสอนนึกถึงครูบาอาจารย์อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็วนอยู่ในใจเรายังทบทวนความดีของเราไป ถ้าเธออยู่ในใจของเธออย่างนี้ ได้มากกว่าเรื่องอื่นๆ ใจของเธอก็น้อยนักที่จะมีเรื่องทำให้จิตของเธอเสีย จิตมันก็ไม่มีอะไรเสีย เสียยาก เพราะมันวนอยู่เพียงเท่านี้ ก็เหมือนพระอริยะทั้งหลายตั้งแต่พระโสดาบันถึงพระอรหันต์ ในอารมณ์ของจิตของพระโสดาบันท่านก็ไม่มีเรื่องไอวนไปเรื่องข้างนอก มีแต่จะทำความดี มีแต่ใจอยากให้ทาน มีแต่นึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ มีแต่จิตเมตตา มีเรื่องอะไร ถูกไหมล่ะ เพราะท่านมีอย่างนี้ท่านดูแต่ใจของท่านเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เวลามันไปเจออะไรปุ๊บ ท่านก็เลยสักแต่ว่า ไอ้นั่นเลยก็ช่างเถอะ ไอ้นี่เลยก็ช่างมันเถอะ ดียังไงก็ช่างมันเถอะ ไม่ใช่เป็นความสุขหรอก ทุกข์จะตาย ไอ้เวลา มันก็ถูกตัดออกไป ตัดออกไป เพราะข้างในใจเรามันมีอย่างนี้ไง แต่ถ้าข้างในใจเราไม่มีแบบนี้ เวลามันออกไปปุ๊บ มันก็รวนไปหมดสิ เดี๋ยวดึงเข้ามา เดี๋ยวก็มันก็บ้า ก็มันชอบบ้าง ไม่ชอบ ใจบ้าง ยินดีบ้าง ยินร้ายบ้าง จิตเราก็เสีย เสียตรงที่ว่ามันก็ดึงให้ใจมันเกิดความทะเยอทะยาน อยากได้บ้าง ไม่ได้มาก็เสียใจบ้าง เดือดร้อนไหม ก็เดือดร้อน เพราะว่าความรู้ของเรามันไปรู้แต่เรื่องเพียงเท่านี้ รู้แต่ของข้างนอก แต่ความรู้ที่เราควรจะ รู้ตามพระพุทธเจ้า ใจเราไม่ได้รู้ไปด้วย เราควรไปเอาความรู้พระพุทธเจ้ามาไว้ในใจเรา ความรู้ที่เป็นความจริงมา มาอยู่ในใจของเราเอาไว้ แล้วก็เราก็ทบทวนอยู่ในใจของเราเรื่อยไป จนมันเป็นเรื่องปกติแล้ว อย่างพระโสดาบันท่านก็ปกติคือนึกถึงความตายเป็นเรื่องปกติ การ เจอความไม่แน่นอนก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องเจอ ก็เห็นแล้วเป็นความปกติก็มันคือความไม่แน่นอน ถึงเวลามันจะต้องสูญเสียสิ้นไปก็เรื่องปกติ เพราะมันต้องสูญเสียอยู่แล้ว มันก็เรื่องปกติ นะถึงใครก็ทำให้ท่านโกรธ ท่านกลายเพียงแค่มีความรู้สึกกระทบใจ แต่ท่านก็ไม่คิดจะทำร้ายเขา ก็คือความเป็นปกติของคนที่ไม่อยากเบียดเบียนใครแล้ว นั่นเป็นอย่างนั้น ในความเป็นปกติของจิตของคนที่เป็นพระโสดาบัน จะอยู่ที่ไหนก็รอด อยู่ตรงไหนก็ไม่มีทางที่จะทำให้ใจของท่านเป็นอย่างอื่น เดือดร้อน ไปกับของภายนอกด้วยก็ไม่ไป แสดงว่าท่านไม่เอาความรู้ข้างนอกมาวุ่นวายกับความรู้ของพระ ที่เราไปรู้ข้างนอกนะอ่ะรู้นั่นเนี่ยไอ้มันสวยนี่ไอ้เนี่ยมันดีเนี่ยไอ้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ปั๊บ ยิ่งรู้เยอะข้างนอกเยอะแต่ว่าข้างในเราไม่ได้รู้ว่าเรามีทุนอะไร ทุนคือความดีที่พระพุทธเจ้าให้เราไว้ ถ้าเราไม่มีเราก็เสร็จใจเราเสร็จเลย เอาข้างนอกมาทำร้ายใจเรา แต่ถ้าข้างในเราดีซะแล้วเนี่ยคือเรามีทุนของพระพุทธเจ้าในใจเรารัตนะนะอยู่ในใจของเราแล้ว ไอ้ข้างนอกก็ทำร้ายเราไม่ได้ นะพระโสดาบันจะไปอยู่ที่ไหนพระโสดาบันก็ยังเป็นพระโสดาบัน จะอยู่ใน ที่เป็นที่อย่างพระ อย่างท่านสิริมาที่เป็นโสเภณี ต่อให้อยู่ในแวดวงของโสเภณีอยู่แวดวงของคนที่ยินดีในในในรูปในรูปของท่านก็ตามที ความเป็นพระโสดาบันของท่านก็ยังเป็นพระโสดาบันอยู่ดี ไม่เห็นไอ้สิ่งเหล่านี้จะมาทำร้ายให้ท่านเสื่อมจากความเป็นพระโสดาบันเลย แม้จิตจะละโมบอยากได้ทรัพย์สินของคนที่เข้ามาบำรุงมาหวังเอาความสุขจากท่านไป ในกามคุณท่านก็ไม่อยากได้ทรัพย์สินของเขาคืนละพันกหาปณะก็ไม่ได้อยากได้ แต่นั่นเป็นเรื่องที่ท่านไม่สามารถจะหนีกฎของกรรมที่ท่านทำมาได้ก็ยอมรับกรรมมันไป เห็นไหมล่ะ นั้นในในระหว่างจิตที่ยังไม่มีความรู้ของพระพุทธเจ้าหรือว่าไม่มีรัตนะอยู่ในใจเราเนี่ย มันแน่นอนทุกคนก็ต้อง เอาข้างนอกเข้ามา แต่ภาษาของหลวงปู่ดวงว่าส่งจิตออกไปข้างนอก ภาษาเราก็เสือกรู้ข้างนอก เสือกส่งไปรู้ข้างนอกเยอะนัก ไอ้ที่ควรรู้ตามพระพุทธเจ้ารู้ก็ไม่เอาไว้ในใจเรา ใช่ไหมล่ะ เอาไว้ให้เราเรามีทุนของเราเยอะๆซะก่อนเราค่อยไปรู้ข้างนอก อย่างคนสมัยนี้ไอ้ที่มันมันไปรู้ข้างนอกมากก็เพราะไอ้เครื่องมือมันมันแค่เล็กนิดเดียวแต่มันรู้เยอะเลย มีเรื่องมีเรื่องทั้งของกินก็อยู่ในนั้นของซื้อก็อยู่ในนั้นของใช้ที่อยากชอบใจก็อยู่ในนั้น ของอยากดูก็อยู่ในนั้น มันอยู่ในนี้จอเล็กๆนี่แหละ แล้วก็ไปกับเธอทุกที่ซะด้วย มันไม่ได้ลากเราไปเราลากมันไปด้วย เอามันไปด้วยเดี๋ยวก็เปิดดูเดี๋ยวก็เปิดดู อย่างเงี้ย แล้วถ้าเธอไม่มีความรู้ของพระรัตนตรัยอยู่ในใจของเธอเธอจะต้านความพอใจไม่พอใจจากไอ้สิ่งที่อยู่ในจอเล็กๆได้ยังไง อยากดูอะไรเดี๋ยวก็ เข้าไปก็เจอแล้วโอ้โหร้านนั้นขายไอ้นี่ขายนั่นนี่ขายเพชรพลอยนี่ขายของกินนี่ขายเสื้อผ้านี่ขายสำอางโอ้เยอะแยะมากมาย แล้วไม่ต้องไปไหนอยู่กับที่เดี๋ยวมันก็ส่งมาให้บ้านเรา ง่ายไหม นี่มาแล้วมีสตังค์อย่างเดียวง่าย ก็อย่างนี้แหละ จิตเรามันถึงเอาดีไม่ได้เพราะไปเอาที่ของไม่ดีเข้ามาในใจเราเรื่อยไปแล้วเราก็ไม่มีความรู้อะไรที่ สกัดสกัดกั้นมันอยู่ได้ คนประมาทก็คือมัวแต่ไปยุ่งกับมันแล้วก็ไม่รู้จักที่จะมีธรรมไว้ในใจ ถ้าเรามีธรรมไว้ในใจที่มีพระรัตนตรัยครองใจเราอยู่นะต่อให้เราจะไปดูอะไรอะไรมันก็สักแต่ว่าดูไปอย่างนั้น เออดีเออดีก็ดี ก็แค่นั้นแล้วก็ดูในความจำเป็นอ่ะบางคนมีความจำเป็นอ่ะเราจะซื้อมาถวายพระแล้วก็เลือกเลือกดูของดีๆมันมีให้เราเลือกง่ายไม่ต้องไปเดินเมื่อยตามตลาดหรือว่าเดินเมื่อยตามร้านนู้นโดดไปร้านนี้ป่ะแค่ในกรุงเทพแค่ไปอีกร้านสองร้านก็หมดละหนึ่งวัน ใช่ไหมล่ะไอ้นี่ก็ทุ่นเวลาของเธอไปถ้าเธอจะดูเพื่อประโยชน์ว่าเราจะซื้อของไปถวายพระเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนที่มีคุณต่อเราทำไปสิ ไม่เห็นจะยากก็ทำได้เธอจะแสวงแสวงหาอะไรเพื่อการทำความดีของเธอก็ได้ มันมันไม่ยากเลยถ้าใจของเธอเนี่ย มันมีพระรัตนตรัย อยู่ในจิตของเธอแล้ว แต่ถ้าทำไม่มีเนี่ยไอ้นี่ก็คือตัวร้าย เพราะเธอยังไม่สามารถระงับ ความพอใจไม่พอใจของเธอ ตัณหาของเธอเธอยังดับมันไม่ได้เพราะไม่มีอะไรไม่มีทั้งศีล ที่มั่นคงไม่มีทั้งสัจจะคือความเป็นจริงอนิจจัง ใช่ไหมล่ะไม่มีกระทั่งรู้ว่ามันจะต้องเสื่อมสิ้นไปไม่ระวังไม่สามารถวางใจได้ไม่มีกระทั่งสิ่งที่จะเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์ต่อใครก็ไม่เกิดขึ้นตอนนั้น ในเรื่องของจิตเรา ที่เราต้องฝึกกันก็คือความได้มาซึ่งความดีที่พระองค์ทรงมี ถ้าเรามีได้นะ เราเอามาไว้ในใจเราได้ตลอดนะ ตอนนี้เรายังไม่มากเราก็พยายามฝึกของเราให้มากพยายามนึกถึงพระพุทธเจ้าพยายามนึกถึงความเป็นจริงที่พระองค์ทรงสอนพยายาม ฝึกจิตใจของเราให้มีแต่สิ่งที่พระเจ้าสอนเอาไว้ในใจของเราให้มีเมตตานะ พระเจ้าสอนให้เรามีเมตตาพระเจ้าสอนให้เรามีกรุณาพระเจ้าสอนให้เราละมานะถือตัวถือตนพระพุทธเจ้าสอนอะไรล่ะมันอยู่ในใจเราจะเยอะแยะไปขนเข้ามาสิ ขนเอาไว้ในใจเรา อย่าไปไว้ในตัวหนังสือ อย่ามัวแต่ไปนั่งฟังแล้วก็จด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 เก็บไว้ หรือว่าอัดอัดอัดไว้ในในที่ที่อัดเสียงแล้วเธอก็เอาผ่านหูซ้ายออกหูขวา อย่างเนี้ย มันไม่ได้เข้าไปอยู่ในใจเรานี่ ไอ้ใจเราเนี่ยมันมันไม่ต้องมากขนาดนั้นหรอกแค่ไม่กี่ประโยคมันก็พอแล้ว ใช่ไหมล่ะอย่างแค่อารมณ์พระโสดาบันจะมีสักกี่เรื่องแหละก็แค่นั้นก็พอแล้วในการที่จะอยู่ในใจเรา มันก็กันเธอได้ต้องมากมายแล้วไม่ว่าเรื่องอะไรมันจะมาถึงเราเราก็สามารถเอาความดีของพระนี่แหละ ทำให้ใจเราไม่เสีย เราทำได้ แต่ถ้าจิตของเรามันยังไม่มีธรรมเป็นเครื่องครองใจแบบนี้เรากล้าไปเล่นแบบนั้นไหมล่ะ ไม่ได้เสี่ยงเกินไป มันก็ต้องพิจารณาดูว่า เรามีธรรมเป็นที่อยู่ในใจของเราพอที่จะไปต่อสู้ต่อกรข้างนอกไหวไหม ถ้ามันยังไม่ไหวก็ต้องหลบไปก่อนนะ อย่าพึ่งกลับมาฝึกใจของเราให้ดีซะก่อนแล้วก็ไปเผชิญกับมันต่อ โดยที่ไหวไหมไม่ไหวกลับมา กลับมาเก็บความรู้พระพุทธเจ้าเข้ามาอีก ฝึกให้เราจนสามารถยอมรับนับถือความรู้อย่างนี้ได้ไม่สงสัยแล้วนะเอาไปเผชิญกับมันต่อมันก็ต้องทำอย่างนี้ ถ้ามัวแต่หลบอยู่ในรูในถ้ำอย่างเดียวแล้วเธอเอาก็เอาดีไม่ได้